เราจะลองเอาแบบ Type C มาเสียบ วาง โอเคดังแปะ ปั๊บก็ ลองเชื่อมดูนะครับ หนึ่งสองสาม Yes sir ขึ้นเรียบร้อย นี่เราก็จะมา cooling fan cooling fan Pimrypie เธอ ขายของให้เราของดีๆอยู่ใช่ไหม ทีนี้เราจะลองไปใส่น้ำเย็นดูดิ ว่ามันได้ไหม ที่เสียบไฟอยู่ข้างหลัง ปกติแล้วมันไม่เย็นหรอก อืม คนเราใส่น้ำแล้วนะ น้ำไว้นะครับทุกคนนี่ ใส่น้ำแล้ว ปิด เรียบร้อยจากนั้นก็ทำการกดเปิด เปิดตรงไหนอะ ต้องเสียบปลั๊กไฟด้วยเหรอ ยังไง ยังไงยังไงยังไง ลอง จับ หน่อยเซ่ ข้างยังค่อยนะ เออ ดูสิว่ามันจะได้หรือไม่ เสียบ แล้วก็ แล้วก็เสียบข้างหลัง นี่ไฟขึ้นแล้วด้วย เฮ้ยอ่ะ เขาดูนะ ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น กับ ตัวโคลิงจิ๋วตัวนี้ ไฟ มีไอน้ำ ว้าว มีพัดลม ยังแจ๋วเลยอ่ะ โคตรดี <laughs> Oh my god ยังชอบเลยอ่ะ ชอบมาก ดีครับพี่สุดหล่อ สวัสดีครับคุณฟ้าสวยสุด ขอบคุณมากนะครับที่เราพูดคำดีๆใส่กัน มันเป็นกำลังใจให้กันนะ <laughs> คนเราอ่ะ โอ้ยสมาร์ทโทษครับ นี่โทษดู ไอ้ย่า เห็นไหมเนี่ย อืม มองเห็น มองเห็น มองเห็นไอ้น้ำไหมครับ โอ้ my god โคตรดี ละอองน้ำแบบว่า ดีมาก โอ้โห แบบนี้รักไม่ไหวเลย นี่ไฟเขาก็เป็นเห็นแล้วฮะ ไฟเปลี่ยนสี แน่ แน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ หลายสีมากเลย แจ๋ว โอ้ นี่คือเราแบบ อืม ชอบ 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 อันนี้คะแนนเต็มร้อยเลย ให้ ให้สองร้อยเลยคันนี้ โคตรชอบเลย อ่า โคตรดี ผ่าน